รับซื้อสิบบาท รัชกาลที่เก้า สูงสุดเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณทุกคนทุกท่านเลยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปอป่านะฮะช่องปอป่านั้นเป็นช่องที่ รับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญนะฮะ ก็อย่างคลิปวิดีโอนี้ เอฟ ซี ฮะปอป่าจะมาตามหานะฮะ จะมาตามหา มาประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญ สิบบาทสองสีหมุนเวียนเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้าในรูปแบบ พระเศียรเล็ก เอฟ ซี ฮะนะในรูปแบบพระเศียรเล็ก นะฮะ ก็ติดตามคลิปวิดีโอให้จบแล้วกัน เอฟ ซี ฮะนะเพราะว่า อืมสิบบาทสองสีหมุนเวียนรูปแบบพระเศียรเล็ก เอฟ ซี ฮะปีนี้ นะฮะ ปีนี้ นะฮะปะปารับซื้อต้องบอกเลยว่านะฮะล่าสุดคลิปนี้นะฮะ ไม่ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานผิวดีผิวสมบูรณ์จัดจัด โอ้โห เอฟ ซี ฮะเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะ ครับ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้าสู่ รายการที่ ปะป่าจะประกาศรับซื้อในราคาสูงสุดเหรียญละ หนึ่งพัน บาทฮะ ฝากทุกคนทุกท่าน กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กด แชร์ ขอบคุณครับครับ เอฟ ซี ฮะเหรียญหนึ่งบาทสมัยรัชกาลทุกทีฮะเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนนะฮะทำรายการบ่อยจนลืม เอฟ ซี ฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ปอปาจะมาประกาศรับซื้อนะฮะเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้า ต้องบอกเลยว่า เป็นเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนรูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะซึ่งณปัจจุบันวันนี้นะก็ไม่มีการผลิตเพิ่มเติมกันอีกแล้วนะสำหรับเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้าใช่ไหมอืมก็ ไม่มีการผลิตเพิ่มเติมอีกแล้วนะเพียงแต่ว่ายังไม่ถูกเก็บคืนนะก็คงยังหมุนเวียนอยู่ในระบบ หมุนเวียนณปัจจุบันวันนี้กันอยู่นะฮะก็ต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในระบบหมุนเวียน มีโอกาส พบเจอได้ไหม ไม่แน่ เอฟ ซี ฮะมีโอกาสพบเจอได้นะฮะ มีโอกาสได้พบเจอได้ในระบบหมุนเวียนถึงแม้ว่าจะยากไปสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็มีโอกาสเพราะว่าที่ผ่านมา เอฟ ซี ฮะนะเหรียญสิบบาท สองสีหมุนเวียนรัชสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะปีนี้ ถูกสร้างมาให้เป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่ในระบบมาก่อนนะฮะก็เป็นเงินทอนเงินใช้จ่าย นะฮะเงินซื้อข้าวซื้อของใช้ไม้สอยอะไรประมาณนี้นะก็เป็นเงินอยู่ในระบบหมุนเวียนมาก่อนนะฮะสำหรับ สิบบาทสองสีพระเศียรเล็กปีนี้นะฮะโอเคเนาะ ครับ เอฟ ซี ฮะ ต้องบอกเลยว่า อย่าพลาดคลิปนี้นะฮะอย่าพลาดคลิปนี้กันเลยเนาะเพราะว่า รับซื้อให้ราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะ ใครที่เป็นคนช่างสังเกตอาจมีโอกาสพบเจอกว่าคนที่ไม่ ไม่เป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้วนะฮะอย่างตรงนี้ปะป่ามีตัวอย่างมาให้ดูเหรียญหนึ่งนะฮะมีตัวอย่างมาให้ดูกันเหรียญหนึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหายากนะ เอฟ ซี ปีนี้หายากถ้าหาไม่ยากจริงนะฮะจำนวนการผลิตไม่น้อยจริงนะฮะปีพศนี้ ไม่ติดอันดับที่หนึ่งผลิตน้อยหายากที่สุดนะฮะถ้าไม่ผลิตน้อยที่สุดจริงๆรับรองเลยว่า ไม่มีราคาซื้อ ในราคาเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันอย่างแน่นอนนะฮะโอเคเนาะ เดี๋ยว ปอปาจะพาดูจุดนะฮะนะที่ปอปาจ่ายถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับ เหรียญสิบบาทสองสีพระเศียรเล็กนะฮะสมัยรัชกาลที่เก้ากัน ครับ เอฟ ซี ฮะ อ่ะมาดูกันเต็มๆไปเลยนะฮะ มาดูกันจริงๆดูกันเต็มๆไปเลยสำหรับ เหรียญสิบบาทสองสี หมุนเวียนพระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่เก้า จะเป็นปีพศ อื่นใดไปไม่ได้ เอฟ ซี ฮะ นอกจากจะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลิตน้อยหายากอันดับหนึ่ง สิบบาทสองสีหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ เอฟ ซี ฮะ เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนนะฮะในรูปแบบพระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด จัดให้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งนะฮะ เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอฟ ซี ฮะผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งนะฮะด้วยยอดจำนวนการผลิตราวสัก ราวสัก เอฟ ซี ประมาณสัก อืมไม่น่าจะสูงนะ เอฟ ซี นะฮะไม่น่าจะมากนะฮะ ผลิตออกมาเพียง หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะฮะผลิตออกมาเพียง หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นเอง ใครที่ มีนะฮะใครที่มีอยู่แล้วเก็บสะสมกันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าคิดจะติดต่อส่งขายให้กับช่องของปอปานะฮะปอปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านเลยนะฮะ นะ สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะฮะปอปาว่าณปัจจุบันวันนี้ อาจจะยังไม่ครบแล้วล่ะ นะส่วนหนึ่งก็น่าจะ ตกหล่นสูญหายตามกาลเวลานะฮะจมดินจมทรายตกลงน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะค้นพบค้นเจอได้แล้วล่ะฮะสำหรับเหรียญที่สูญหายนะฮะเนาะบางทีก็อาจจะหล่นน้ำบางทีก็อดอาจจะหล่นตามท้องถนนตามฟุตบาทเอ่ยใช่ไหมฮะอืมเพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนมาก่อนนะฮะเป็นเหรียญเงินทอนเป็นเหรียญเงินใช้จ่ายหมุนเวียนประมาณนั้นนะฮะมีโอกาสที่จะสูญหายค่อนข้างเยอะนะฮะจะไม่เหมือนเหรียญที่ระลึกต่างๆนะฮะสำหรับเหรียญหมุนเวียนนะฮะโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดที่ เอฟ ซี เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนมาก่อนโอกาสที่จะตกหล่นสูญหายนะฮะแล้วก็ชำรุดทรุดโทรม เนาะเป็นไปตามกาลเวลาเนี่ยปอปาว่า นะจำนวนหลายเหรียญนะและอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะอยู่กับ นักสะสมนะระดับมืออาชีพที่เขาตามเก็บกันมาก่อนหน้านี้หลายปีนะฮะเพราะว่าเหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอฟ ซี นะเขามีชื่อเสียงมีราคาในการซื้อการขายในหมุนเวียนในท้องตลาดเหรียญบ้านเรากับ กับนักสะสมเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะหลายปีนะฮะ ส่วนหนึ่งน่าจะอยู่กับนักสะสมนะฮะน่าจะอยู่กับนักสะสมระดับมืออาชีพเนี่ยค่อนข้างหลายเหรียญเลยนะฮะหนอ แต่ยังมีโอกาสเจอในระบบหมุนเวียนกันได้นะ เอฟ ซี ฮะนะถ้าไปเจอตามท้องตลาดเหรียญบ้านเรารับเงินทอนมาเอยเอยก็ลองพลิกดูสักนิดหนึ่งนะฮะดีไม่ดีอาจจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็ได้เนาะถึงแม้ว่าจะหาพบเจอได้ค่อนข้างยากฮะแต่ ก็มีโอกาสพบเจอ โอเคเนาะนะฮะคลิปนี้ปอปามาตามหานะฮะมาตามหาแล้วก็มาประกาศรับซื้อไปพร้อมเลยสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนาะเป็นเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าที่มียอดจำนวนการผลิตเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะ ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าติดอันดับที่หนึ่งเลยผลิตน้อยนะฮะ โอเคเนาะ สำหรับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะผิวเดิมจัดจัดจริงๆ ปอปารับซื้อให้ราคาสูงสุดนะคลิปนี้ล่าสุดเลย ต้น คลิปนี้จะจะเป็นคลิปล่าสุดที่ถูกอัปโหลดในต้นเดือนพฤษภาคมเลยเนี่ย เอฟ ซี ฮะอัปโหลดวันที่หนึ่งแต่น่าจะออกวันที่สองนะ เออ ไม่ผ่านการใช้งานฮะปอปารับซื้อสูงสุดที่เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะฮะแต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะฮะค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เนี่ยนะปอปาก็น่าจะเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยนะฮะเหรียญละห้าร้อยแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้ว มีสภาพค่อนข้าง ค่อนข้างแย่นะฮะค่อนข้างจะ มีตำหนิเยอะนะฮะราคาก็จะไม่ถึงห้าร้อยนะฮะนะ ราคาห้าร้อยผ่านการใช้งานเนี่ยต้องเป็นผ่านการใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ สรุปคือผ่านการใช้งานสมบูรณ์ประปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย เอฟ ซี ฮะได้แน่นอนเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่มีก็ เอฟ ซี ฮะสามารถที่จะ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากับช่องของประปานะฮะถ้าหากเหรียญของท่านใช่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดไม่ว่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานประปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านนะฮะ ส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันได้ที่ เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี ฮะแคปหน้าจอหรือว่าเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะฮะโอเคเนาะ ไอ ดี ไลน์ ฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้ว เอฟ ซี ฮะถ่ายรูป ด้านหน้าด้านหลัง เหรียญของท่านนะฮะนะส่งมาให้แอดมินประเมินราคาถ้าหากเราตกลงราคากันได้ยินดีรับซื้อเหรียญของท่านทันทีนะฮะสำหรับช่องของป้าป่าเนาะ เอฟ ซี ฮะอย่าลืมฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ อ่ะ นะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือหากใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งแต่ท่านมีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะนะ ก็สามารถฮะ ติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ เอฟ ซี ฮะทางเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะที่จริงตัวหนังสือตัวใหญ่ฮะทั้งด้านบนเนี่ยสองเบอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรปะปาใช้เบอร์เดียวกันเลยนะฮะนะเออใช้เบอร์เดียวกันเลยใครถนัดทาง ไอ ดี ไลน์ ก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านให้ส่งให้แอดมินประเมินราคานะฮะถ้าหากท่านใดยังเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ยังไม่เก่งนะฮะจะติดต่อสอบถามก่อนก็สามารถที่จะใช้เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ชัดเจน เอฟ ซี เนาะนะฮะที่จริงปะปามีเบอร์ล่างอีกเบอร์หนึ่งนะฮะคู่กันเบอร์ล่างเนี่ย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเหมือนกันนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ถนัดเบอร์ไหน เอฟ ซี ฮะถนัดเบอร์บนใช้เบอร์บนถนัดเบอร์ล่างใช้เบอร์ล่าง คลิปนี้ปะปามาประกาศรับซื้อนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาท สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งนะฮะทั้งผ่านการใช้งานแล้วและไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคเนาะ ใครมีติดต่อมาปอปารับซื้อจริง ครับ เอฟ ซี ฮะก่อนจากกันไปเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปอปาไว้เวลาปอปาอัปโหลดวิดีโอหรือว่าปอปาไลฟ์สดนะฮะนะปอปาเผยแพร่ออกไปเนี่ย คลิปวิดีโอปอปาหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยจะไปเด้งแจ้งเตือนให้ท่านทราบท่านจะได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ในช่องของป่าฮะว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไร ชนิดราคาเท่าไหร่ นะโอเคเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ